ขอหลวงพ่อทองแสน
ออก ออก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 มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเร็วทันใจไวทันตากรรมการไม่รอช้าปล่อยออกมาเร็ว
ลุกลุก นิดเดียว แก้ตัวไหม
ธิดาล้านช้าง
เป็นได้ไม่ได้ขณะนี้เป็นการพบกันระหว่างสิงห์เหนือกับเสือใต้สิงห์เหนือกับเสือสิงห์เหนือกับเสือพอจะมาต้องเห็นจังหวะมาต้องบอกสิงห์สองหาดจากความพิสัยขณะนี้
ชื่อเสียงให้กับ โพชัยได้หรือไม่ครับ จะ1 ใน 4ติด1 ใน 4หรือไม่ครับ มาดูเที่ยวนี้
ครับก็เป็นกำลังใจครับสิงห์สองหาดนะครับแพ้กันแบบเฉียดฉิวแบบเฉียดฉิวเลยทีเดียวนะครับ
แข่งเรือ บ้านหนองแดง นาคองหนองคาย ประเภท 12 ฝีพายครับวันที่ 1 ตุลา 2567 12 ฝีพายทั้งหมด 10 ลำเรือ จัดโดยกำนันผู้ใหญ่บ้าน บ้านหนองแดง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย บรรยากาศรอบสนาม สิงห์สองหาด
ครับหลบเข้าฝั่งนะครับหลบเข้าฝั่งทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้นะครับ
สองหาดลูกสุริยัน88 12 ฝีพาย 10 ลำครับวันนี้ 10 ลำ